โอ้สุดยอดนะครับหมู่บ้านว่านนี้นะครับดูนะครับที่ทางเดินเล่นๆเข้าหมู่บ้านของเขานะครับจะเป็นนี้ทั้งหมดครับเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดเลย อาโลโดนะครับ adventure มากครับ นี่ครับโอ้โห อันนี้ครับมีคนรู้จักผมกันด้วย ธรรมชาติโดนๆเลยที่นี่ สุดยอดเลย นี่ครับทางเดินเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับจะเป็นสวนผักหลังบ้านของเราครับ ลง พระเอกไง
ก็กินอยู่แต่ว่าใคร
อ๋อ อันสื่อสารกับเพื่อนห้องนั่น
ห้องนั้นเนาะอันเขากินน่ะ
เนี่ยก็ไฟ
มาใจมันไปนะ
นำเท่ๆนั่นเนี่ย
ปริกยังไงก็ไม่ได้ไปลองจื้อเนี่ย
ไป
จื้อไว้สังก่อนว่า
ชื่ออะไรชื่อ
สปาเกตเซียยังเนี่ยนะ
สปาเกตตี้
เออสปาเกตตี้ใช่ไหม
อ๋อ
เฮ้ยมันมีพิซซ่าพิซซ่าบอกนะสั่งได้นะ
นี่พิซซ่า
โอ้ยเลยเลยเลยไปเลย
อยากกินผัดไทยอ่ะ
โอ้ไป
ได้ผัดไทย
ไม่มี
ไทยส่งมามัน <laughs> นั่นเองกะพิซซ่าเรามาไว้วันถึงนี่ก็เรียบร้อยนะว่ากาขึ้นมา
ก็มี ผัดไทยก็มีนะในนั้นมันมีอาหารตามสั่งเยอะ
มันใจที่เขากินนะ
เดี๋ยวซื้อ KFC มาแน่เนาะ
อืม KFC ต้องไปแม่สายแล้ว
อืม พิซซ่า Keng Tung เหมือนที่แล้ว
อืม
พิซซ่าแม่อารมณ์มัน
ไม่ใช่มันกระทะไม่ติดไงเดี๋ยวเราล้างกระทะยาก ให้น้ำมันมันแตกมันจะไม่ติด
เอาให้มันเดือดไปเลย
สุดอร่อย
ขี้มือสาวพันแงนนะ
ฝีมือ
อ๋อฝีมือฝีมือ
เพื่อนบ้านแหงนดีกว่าไม่เรียกน้องแล้ว เราจะเรียกเป็นเพื่อนกันดีกว่า
อือฮึ นี่บ้านน้องหอมนะครับไหนนะ
น้อง
วิวธรรมชาติแห่งบ้าน
บ้านหมีหอม
Wan Ngaen เออมีญาติเลยครับเมื่อกี้พักกันเลยก็บอกมากเลยหรอ
บ้านแสงหอม
เออมียาเจอ
คำพอง
กะคงมาถ่ายกันมั้ง
แล้วก็ แข็ง
ลืมเลย
เรื่อง
คำหลี
ทำเนี่ยเข้าใจทำนะเนี่ยโอ้โหน่ากินมาก
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เอาลูกจุกไก่
ไปลูกไถก็เลยก็
ใจอารมณ์
อ่าโลโลโล เดี๋ยวสีมัวปินโกลงเหรอ
นับต้องข้างบนว่ะข้างบนจะสวยว่ะข้างล่างไม่สวย
อืม
นั่งไม่สวยตรงข้างบนเนี่ย
ข้างบนจะได้เห็นวิวบรรยากาศ
นี่ สวยมากเลย
<laughs> ฮัลโหลมากับต้าผ่ายเดี๋ยวกันนะมาก็
สวยมากเลย
จัดการจัดการ
จัดการตัวเองปิ้งกันเลยเอามาช่วยกัน
ช่วยกันเลย
ใครไม่ปิ้งอดนะมา
ช่วยกันเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยน้ำตกเลยนะครับผม
น้ำตกอะ
ลุยนะครับน้ำตก7ชั้นของเมืองเชียงตุงนะครับ
พระเอกพระเอกเจ็ดชั้นเออดูสิธรรมชาติสวยมาก
โอ้วิวพันล้านอยู่ที่นั่นจริงๆอ่ะยังมีนางฟ้ามาอาบน้ำด้วยนะครับ
มังฟ้า
นางฟ้า12นางนะครับนางน้อยเงินนะครับผม
เออ ตอนนี้เอานางฟ้าหมูกระทะไปก่อนแล้วกันนะ
<laughs> อ๋อโลโลสุดยอดเลยนางฟ้าหมูกระทะวันนี้ครับ
เบาหน่อย
เป็นเนียงอ่ะซันซุม 6 6 1อ่ะ
เอาไหมกระทัดรัดไหม ที่ชอบไทยนี่เป็นอย่างเงี้ย ใหญ่ๆพัดไม่ชอบใหญ่ไปเธอ
ไม่ชอบ
ซื้อที่เธอท้าเพราะว่ามันถ่ายรูปมันดีมันจะออก
โอ
ใส่กระเป๋า
้
กว้าง
เนี่ยนะ
ของยิงอะใจยังไง
จริงอ่ะ เดี๋ยวดูดิที่ไทยมันมีเครื่อง
โอ้โลโล
นี่ไงเครื่องหิ้วมันจะถูก ที่มันไม่มีเครื่องหิ้ว
ไส้หมู
ที่เครื่องแบบอะไรนะ
มีสั่งซูมากันแน่
ไปหิ้วใช่ไหม
ไปกินเหล้าขาวซื้อเหล้าขาวมา
หิ้วที่
ไปถ่าย
ยูเต็ด
ฮะ
สเตท
เอาได้
อเมริกา
แอปแปลแอปแปล
แบลแบลเนี่ยสวย
อัลลัวกะ
มันคะแนน
มาดูโอ้โหนี่
ถ่ายเลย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 
มันนั่งตักกันแน่นั่งตักกันแน่เอาได้คนจ้างเขาละก็บ่าวชูมา
ถ่ายแล้วดูสวยเลยอ่ะ
โอ้ก็ดิเขาแล้ว
คือว่าตั้งไหนหรอ เออ
ก็มันถ่ายสาวนะมัน
สึกติดกันหรอ
เอาถ่ายไปถ่ายไป
เอาเลยเอาเลยนี่ครับ
สาวสวยไหมครับ
ธรรมชาติ
เออเงี้ยนั่นน่ะ
สาวสวยไหมครับหนุ่มหล่อ
โล่นโล่นบรรยากาศเย็นเย็น
เย็นเย็น
นี่ก็มีสาวหมูกระทะมันใช่สาว Wan Ngaen
ครับสาวสวยไหมครับ
โอ้โหน่ารักเต๊ะ
ไปอยู่
น่ารักแต่
ดีฮักเต๊ะ อ่ะละละ เอาเราพื้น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 คิวคิวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ไม่เป็นไร
สวยสวยเอาเลยส่งเลยตัวเองส่งเลย
ส่งให้ได้เจ็ด พ่อทาไปลงก็แท็กลงของกัน
ถ่ายแล้วส่งไป แล้วขึ้นโปรไฟล์นะเดี๋ยวกดไลค์ให้
แล้วก็เอาลงไป
อ่าโลโลพื้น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 โอโลให้จัดไปเลยครับผม
โหลโหลไปไป
แล้วซื้อของไม่หรอก
อันนี้สุกแล้ว
ก็ส่งไปไม่เชื่อ
อีกหน่อย
เจ้า
<laughs> ทำพอเลยชอบรูปไหน
ทาน
ไข่รู้อ่ะไข่เหรอเปลี่ยนแล้ว
ถ่ายเลย กล้องนี้กล้องเราชัดมา ถ่ายเลยเดี๋ยวจะได้สวยๆ
ชิว
คำพองถ่ายรูปสวยแล้วน่ะเมื่อกี้ยังชอบเลย
ชิว คำพองคือนารา
ชอบเลย
ถ่ายสวย
ของเมืองเชียงตุงแล้วทั้งหมดครับ
จริงๆก็ไปถ่ายรูปแอปสวยเลย
ลาน
เอาส่งไปเลย
<laughs>
เอาถ่ายไหมถ่ายเลยจะได้ส่งเก็บไปเลย ถ่ายรูปสวย
ดีอ่ะเราก็ฟิว มันดีอยู่แล้ว มันดีแจ้ เอาถือนะ ก็ได้ที่เสียงดีนะ ก็ซื้อว่า
ชาเถอะฮะ
เอาพระเอก
รูปถ่าย
เราจัดไปนะครับหมูกระทะวันนี้ครับหิวมากครับ
เอา ขอบคุณครับ
อยากเข้าครับ
ออก ป้อมมือส่งถ่าย
อ๋อต้องกินผักเยอะๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับ สุขภาพแข็งแรง
<laughs>
ทั้งสวยนะครับแล้วก็มีหนุ่มหล่อนะครับ
อืมฮึ ครับครับครับยังมีนี่คือนางฟ้าแห่งจริงๆเดี๋ยวเราไปน้ำตกนะครับตรงนี้นะครับในก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ
ตกเรามีอะไรดีครับ
น้ำตกคือน้ำตก7ชั้นนะครับ
present หน่อยนะครับ
ธรรมชาติล้นๆทางไปแห่งพระราชจุเบงพานะครับ แล้วก็มีนางพระอ๋อไม่ใช่นะ ใช่ได้นางพระสวรรค์7คนนะครับ จะไปเลยวันนี้เอาพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้ วันนี้เอาแค่สาวห่างหลี Wan Ngaen 4คนนะครับ
ขอบคุณครับ
โลโลนะครับในคอนี้ปิดคลิปนี้แป๊บนะครับ
เกรงใจเดี๋ยวพี่ทำครับนะฮะ
เครื่องบินมาจากเมืองญี่ปุ่น เยอรมันนะครับ
เอารวมแถวเนี่ย รวมดีๆเลย
โอโลเห็นเทคโนโลยีมาใหม่แบบที่เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นฟ้านะครับ <laughs>
กันนี่ดีดีเนาะ
ฮัลโหล เผียวลูก ลงมาซื่อๆเนี่ยแหละมันด้วย
สองนั่นเองอ่ะ
มันถ่ายอ่ะจ้าด้านนี้นะ อะไรก็เสียง ฮัลโหลไปหาบ่ได้ลงมาเลย
ยอมแล้วหลักฐานนี่เลย
ไก่ม่อนทำมาหันแก่ใครก็ไม่รู้เนี่ย
ให้กับตึกๆแล้ว
สูงนะวิวสวย วันนี้ปล่อยแทงกับผมรับสิ่งอ่ะปล่อยดีๆหรอ
หัวเอาข้ากันจังเลยเนี่ย
ว่าเป็นหูวินได้กันเนี่ยมาใกล้นะ
ก็เป็นเนื้อบินนะนะบินหน่อย
ว่าเฮ้ยเนาะก็แจ้งที่วันมันก็
ว่าหูวินเป็นไม้หางเลยค่ะหูวินนะกาจังบ้านหูยางแล้วอ่ะ
เอากับแจ้งที่วันได้ไม่ได้ว่าเฮ้ยตานะ
กำปาระหว่างเรียนเนาะตัวหมูน่ะกันทางสุดยอดอย่างที่สาวว่าน ตอนดัดกันบ้างแง่นะมุดกันเหรอมุดนะ ก็ได้ย้อนจกแรกเอาขึ้นเนี่ยเลย ได้กำลังนัดสาวนะครับผม มาสุดยอดเต้นะมันแน่ๆมันได้อะไรคลิปดีด้วยแน่เลยเนาะ <laughs> สุดยอดเต้เนาะ ฮะ
เออเลย สั่งเนี่ย
ก็สั่งไว้แหละก็รอคิวนะมันก็ นี่ครับชื่อพอมาครับมีน้องคำทิพย์อีกคน หลอดเตะวังขาวนี่ ไอ้เมื่อ ไปสาวที่ไหนเนี่ย
เขาลำเมืองไหนวันความ
ฮัลโหลลาเมืองแอปเปียวันก็มาลีฮักเตะแล้วโลโล คือการตั้งตู้เลยเนี่ย เล่งเอาเล่งไง เอาสาวเล่งเอาตาใครกินเอามา สาวเล่งอ่ะ
ไอศกรีมนี่ที่สังเกต ช็อกโกแลตอ่ะเดี๋ยวสิ ช็อกโกแลต
อุตส่าห์มานี่คือเบี้ยงใจเบี้ยง
อุตส่าห์มาเนี่ย ลูกเล่งเรานู้สีก๊อก
อุตส่าห์มาหาเนี่ย
ก็เกิดนั่น โอ้มีเงินยังขายคู่ทั้งนั้นเงินดำแล้ว
ขายโคตรตึงวันตึงวันดีเลย
ขายเราตึงวันตึงวันแหละ
ลาลาเนี่ยมีเงินเยอะเนาะ
ลาลาดีเลย
ลาลา2 ปีเนี่ย
พี่ก็ถ่ายแบบจริงใจวะ
กับเราชัวจุบไอศกรีมนี่น่ะน้ำลายอย่างติไรเนี่ยว่ะ
น้ำลายไหลเลย
ยังไม่ให้การอ่ะไม่
มาเหตุการณ์อะไรตัวเขาใน ไอ้หลามแบบว่ามาเจ้าห้องแป๊บแป๊บกำมีนะกันแล้ว
เฮ้ย